ติดนั่นแล้ว
มันเฮ็ดหยังล่ะเดี๋ยวนี้
ติดนกแหละ
ติดนก
อืม
อึดเวียกหลายเนาะ
ว้ายติดให้มันประตูงามๆตัวพ่อ
แม่นบ่
แม่น
บ่แม่นสิไปเฮ็ดขี้ร้ายกว่าเก่าบ่า
ว้ายบ่มีทางให้ขี้ร้าย
เออคันมันบ่งามล่ะถูกแท้เด้อ
โอ้ย ถึกแท้เลยวะ
ถูกแท้โลดแล้ว
โอ้ยตายตายเอาพ่อ
ฮะ
นี่ยินว่าอั่นอีแม่ว่าอั่นอีหลาสิมานี่อีหลาสิมาฮอดยามใดหั่นน่ะ
เอ้าได้ยินเขาว่าอยู่สิบ่วัง ท้องถามโมงนี่บ่มันสิมาฮอด
สองสามโมงตอนนี้จักโมงแล้วซั่นน่ะ
เออ โอ้โทรหามึงเดี๋ยวนี้ทีโมงแล้วไปเฮ็ดหยังไงอยู่ข้างในฉันคือบ่ทันเห็น
แม่นรถติดบ่
แม่นบ่ฮื้อรถตายกลางทางดิ
แม่นมันตัวติ
มึงตัวกูรอดมึงมามึงสิถูกทันแม่นกู
ว้ายมันก็บ่กล้ามาละย้านถึกทันแหวนพ่อน่ะ
เว้าทื่อๆดอกอีหล่ะพอว่าเฮ็ดดอกพอก็เว้ากวนไปทันล่ะ
คิดฮอดมันอยู่ไปโดนเติบเลย
โอ้ก็โดนแล้วพ่อก็เฮาก็คิดคือกันล่ะเดี๋ยวนี้ ต้องมีเหตุการณ์เหตุงานอยู่มันวานสิมามื้อนี้ล่ะว่าซั่นบ่
ว่าสิมาฮอดมื้อนี้แต่ถ่าแต่เช้าละเฮ็ดแนวกินถ่าปานนี้ยังบ่ฮอดอยู่
เออ บ่เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
เฮ็ดแล้ว
เออจักหน่อยเขาแจ้งออกมาให้ลูกกิน
อาหารมันมักล่ะเฮ็ดแล้ว
บ่
แกงหน่อไม้ส้ม
โอ้แนวขับตัวหั่น แกง
อีแม่
แกงทำไม่ทม
แม่น
อืมเอาดีคือกัน
มันมาฮอดแล้วบอกมันไปกินโลดเฮ็ดแล้วล่ะ
เฮ็ดแล้วแล้ว
อืม
เออบอกกันไปกินรถแม่นบ่
อืม
เออบ่ยากให้มันมาก่อน
ได้ยินว่าผู้ใดก็สิมา เรื่องเทพ มาเที่ยวเทพไปดิ
แม่น เป็นหยัง
อย่าให้เขามาหนีเด้
เอาเป็นหยังคือบ่เข้ามานี่เข้าไปไส
โอ้ยเขามาได้มาที่กรุงเทพโควิดน่ะ มันผู้ใด พูนประกาศตัวสารกลางพุ่น
ไปกักหยังอยู่ไกลแท้
หนองคายพุ่น
ว่านั่นพูดว่า
ว้าย เกิดมันติดน่ะมันแนมบ่เห็นตัวผู้ใดสิไปรับผิดชอบ อย่าให้มาอย่าให้มาบ่บ่รับบ่รับมันยากเป็นอย่างมามันยากเด้
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ว้าย
โอ้
พ่อสวัสดีจ้า
โอ้มาแล้วบ่อีหละ
จ้าสวัสดีจ้า
บัดดีบัดดี
โอ้ยคือว่ามาแต่โดนคือมันนานฮอดแท้
โอ้ยเอื่อยรถหลายรถติดคัก
เอ้า
ติดผู้ชายซะได
ติดนี่ก็
เอา ติดติดผู้ชาย ก็ธรรมดาล่ะเนาะกูบ่ได้ผู้ให้คือมึง
อุ้ย ตายละอีผู้งามใหญ่ มันพาน้องหาผู้ชายติดนานมาเนี่ย
สามคน
อืมมึงว่าแต่เขาขี้ร้ายกูว่ามึงละขี้ร้ายกว่าเขาอ่ะ <laughs> ห่ามึงกูเหลียวเบิ่งเลย
ก็บ่ปานนั้นดอกพ่อ
กูเหลียวเบิ่งแล้ว
ข้อยได้ตั้งสามคนพู้นว่าจั่งใดมันสิว่าข้อยขี้ร้าย
โอ้ยสามคนก็กระจอกสู้มันบ่ได้ดอกกูเหลียวเบิ่งแล้ว <laughs> อีแห้งมึง
โอ๊ยก็เหมือนนำเจ้านั่นล่ะ
อืม
นั่นกูบอกแล้วว่าบ่บ่เสียกูอีกแล้ว
อิหยัง
เอา
บ่เชื่อหยัง
ไผ
น้อง
จ้าน้องใส่
เอ้าน้องน้องไอ้ฟ้าหั่นเด้
ไอ้ฟ้า เปลี่ยนหน้าไหมบ่
เปลี่ยนอยู่ไสน้อง
ผู้ใดก็
น้องไอ้ฟ้าหั่นแหละ
น้องไอ้ฟ้าก็มีอีกติเด้อนี่
แม่นเขามีกันสี่
ไอ้ฟ้าอยู่ใส่สัตว์คือบ่มา
เขามีกันสี่คนมันไปนี่ทำส่งการบ้าน
การบ้านอีกแล้ว
ไปธุระของมันมันมีธุระมันก็ค่อยไปคันบ่มีธุระมันก็มาละ
เนี่ย เนี่ยน้องมาแล้วจะให้น้องอยู่ไสเนี่ยมาจากกรุงเทพ
ไปเรียนกรุงเทพ
เออ
เจ้าว่าสิไปให้ไปกักอยู่ไสก็
ห่วยบ่ไปกักก็ได้ดอกคันน้องแต่ตนเขา
เจ้าว่าให้ไปกักอยู่หนองคายซั่นน่ะคือสิให้น้องไปไกลแท้
นี่เอาแต่ผู้นี้ไปกัก
เอ้าเขาก็เขามานำกันน่ะจะเอามันไปกักผู้เดียวจั่งใด
มานำกันก็อาจสิบ่ติดกันก็ได้
ข้อยบ่ได้เป็นโควิด
เป็นหยัง
ข้อยเป็นเบาหวาน
เบาหวาน
อ้าวก็บ่เป็นหยังได้อยู่นำกันได้มันเป็น
เออ
เป็นเบาหวานซื่อซื่อ
เบาหวานซื่อแหม
เบาหวานก็มีแนวแก้อยู่
เอาหยังแกะ
ใบยางไปยำจะแตกใช่ไหม
อ่าบ้านเจ้าเตี๋ยไปย่างกินแก้
ผู้ใดสิไปคืนให้ข้อย
มันไปกักตัวนี่เนอะคือไปกักในพวกอยู่หันล้วนตั้งแต่มีความเสี่ยงเขาไปอยู่กันนะอาจติดกันได้อีหล่าฉีดยาไป
บ่จ้า
อืมเดี๋ยวอาจจะพาไปฉีดดอก
เอ้าเจ้าเอาจั่งใดเนี่ยตอนแรกก็บอกว่าไปกักอยู่หนองคายบัดน้องมาว่าบ่ให้ไปกัก
ห่วย
เฒ่านี่แหมเนาะหลายเรื่อง
ไปกักมันอันตรายพ่อฉีดไป
โอ้ยกูถีดแล้วกูน่ะ
ฮะ
กูถีดแล้ว
ฉีด
ถีดฉีดยา
พ่อฉีดแล้วโอ้ยจะมาสอบพ่อให้หยังก็กวนพ่อ
ฉีด บ่แม่นสอเด้กูกูสงสัยอี
สงสัยอิหยัง
ฉีดนี่มันคือหยังซั่นเด้อนี่
ฉีดถีดถีดถีดเข็มเขาแท่งเขาแขนกูนี่
ฉีดวัคซีน
เออกูไป
ฉีดแล้ว
ถีดแล้วเมื่อก่อนนี่
ใจหลาบ่ทันฉีด
เอออีนางเพิ่นได้ถีดหั่นน่ะมันมากกว่าหั่น
เดี๋ยวลูกสิพาไปฉีดดอก
มึงสิพาไปถีดไถ
เอาใช้ก็สิพาไปแล้วมองมันมีวัคซีนพุ่นละ
เออไปพาน้องไปเด้อไปดีๆมาดีๆเด้อมึงอย่าถิ่มน้องเด้อ
บ่ทิมดอก
คันมึงถิ่มละถังฉันแหวนกูเด้อ
เออบ่ทิมดอก
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวว่าไปนำเด้
ฮะ
ไปนำ
ไปยังเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไว้เขาติ
พาน้อง เอ้า น้องไปก็ต้องไปนำเป็นหมู่น้องตั่ว
เอามันสิย้านหยังข่อยพาไปไหม
โอ้ย ก็ไปนำเจ้าแหละเป็นตาย้าน
ย้านหยังบ่กูบ่แม่นผีเด้
เป็นตาย้านกว่าผีพู้น เบิ่งหน้าดู เจ้าเห็นงูบ่น่ะหั้นน่ะงู
โอ้ย งูอิหยังก็บ่เป็นตาย้านคือเจ้าดอก
<laughs>
อันสิขึ้นมาอยู่บ้านพี่แม่นบ่บ้านนี้
จ้า
เออมาอยู่พี่ละอยู่บ้านเฮาบ่อึดแนวอยู่แนวกิน
หาปูหาปลากินง่าย
บ่อึดอยู่บ้านเฮาคันอยู่หา
กินข้าวไปและละ
อั่น กินมาแล้วจ้า
หมอว่าสิ
โอ้ยสาเหตุแนวกินไว้ท่า กินซ้ำ
อืม
กาแฟนั่นได้กินเอาไป
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ส้ม
สิหาให้
คือบ่หาให้พ่อพี่
เขากินแล้ว
น้องบ่มักกาแฟ
แล้วก็บีบหัวใจตาย
น้องบ่เคยกินกาแฟจักเทื่อ
เด็กน้อยวัยรุ่นเขามีแต่กินกาแฟนั่นล่ะ
เมียคือบ่ถามซั้นน่ะ
เอ้ามันบ่วัยรุ่น
จะแม่นสั่ง
ข้อยก็บ่ทันได้กินเดะ
บ่ทันได้กินหาที่แตกแต่แม่
เอ้อมานำกันก็ถามอยู่ผู้เดียวเนาะ
มึงละถามให้กินแต่ผู้เดียวตัวเดียว
บ่น้องน้องหลาหมู่แม่นบ่นี่
ว้ายก็น้องหลานแหละ
เออ
บ่หลาแต่กูอยู่นี่ก็ยังบ่ถามให้กูกิน
เอาพ่อก็หูจักอยู่หม่องมันตั้งอยู่ไสก็ได้
กูไปแล้วนะกูบ่เห็นนะมึงเที่ยงกาแฟกูนะ
บ่อยากให้พ่อกินหลายมันบีบหัวใจเฒ่าแล้ว
โอ้ยกูกินมานี่หลายกว่านั้น ทำน่ะ
อ้าวอ้าวตกลงว่าบ่ให้น้องไปขังหนองคายแล้วแม่นบ่
บ่
ให้ไปขังอยู่ไส
เออกูสิพาไปขังเองดอกนา
อ้าวหาหม้องไว้แล้วบ่
หาไปแล้วบ่คิดยากหาข้าวเดียวก็เห็น
โอ้ยจั่งแม่นมึงไวนะบักเฒ่า
กันเฒ่ามันสิไว้หรือ
แทงตาเด้เว้าไปหากาแฟมาให้น้องกินแหมซั้นน่ะสิไปหาก็ได้